สวัสดีครับ ตื่นเช้ามานะครับ ก็มาพบกับเรื่องเศร้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น เช้านะครับ วันที่แสนเศร้าอีกวันหนึ่งนะครับ ปู่คำแก้วได้ ล้มนะครับ เมื่อวานนะครับ ปู่คำแก้วก็ทำงานนะครับ ทำงานแล้วก็ กินหญ้ากินอาหารปกตินะครับ แล้วก็มีช่วง ดึกๆนะครับ พี่ควาญ บอกว่าปู่คำแก้วนอนนอน ก็คิดว่าปู่คำแก้ว นอนปกตินะครับ แต่ว่าตื่นเช้ามานะครับ มาดูจริงๆแล้วนะปู่คำแก้ว ล้มนะครับ สิ้นใจ ก็ก็แสดงความเสียใจนะครับกับ ครอบครัวและเจ้าของ ของปู่คำแก้วด้วย ปู่คำแก้วก็ กินหญ้ากินอาหารขับถ่ายปกติอยู่เลยนะ มีท่านอน ที่จากไปของ ปู่คำแก้ว
หาต้นไม้ที่เอา มันบ่ออก รถรถตัวออกมันสั่น
ครับน่าจะหมดนะหมดอายุนะหมดบุญของปู่จริงๆแล้ว เพราะว่า ปู่ก็อายุเยอะแล้วนะเดินทาง มา จากหลายที่หลายแห่งเลยนะสำหรับปู่คำแก้ว ตอนนี้ก็รอเรื่องนะครับรอ ยื่นเรื่องนะครับทำ ยื่นเอกสารนะครับเจ้าของก็อยากจะพาปู่คำแก้วกลับบ้านนะครับไปทำพิธีนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอยากให้ปู่ไป อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับกลับไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เหมือนเดิม อันนี้ก็คงต้องรอเวลานะครับรอเวลายื่นเอกสาร แล้วก็ จะได้ติดต่อนะครับรถ พาปู่คำแก้วเดินทางนะครับ กลับ ที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเรานะครับ
คำแก้วคำแก้ว
มาส่งปู่คำแก้ว กลับบ้านนะครับแม่ๆ ก็ปู่คำแก้วนะ เสียแต่ แต่เช้านะเสียแต่เช้าแล้วก็เพิ่งเดินเรื่องทำเรื่องเสร็จ เจ้าของมีความประสงค์อยากจะพาปู่ คำแก้วนะครับกลับไป อยู่ที่นะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับกลับไป ทำบุญนะครับทำบุญที่จังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้รถเครนก็มา รอ รถสิบล้อนะครับจะใช้รถสิบล้อคันนี้นะครับบรรทุกปู่คำแก้ว กลับจังหวัดสุรินทร์ ก็เดินเรื่องนะทำเรื่องแต่เช้านะครับต้องมีการบันทึกประจำวันแจ้งความบันทึกประจำวันแล้วก็ นำใบนะบันทึกประจำวันไปแจ้งที่ปศุสัตว์นะทำเรื่อง คนย้ายนะครับ ซากสัตว์นะครับ สำหรับปู่คำแก้วก็ขอให้ท่านปู่นะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับกลับคืนสู่ดาวช้างนะครับ วัดช้างนะพวกเรานะอยู่กันสี่เชือกที่นี่กับปู่คำแก้วก็ ช่วย กันนะครับ ส่งนะพาปู่คำแก้วขึ้นรถนะเพื่อที่จะเดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพิ่งเดินเรื่องทำเรื่องเสร็จนะครับต้องไป หลายที่นะครับต้องรอเอกสารหลายอย่างด้วยสำหรับปู่คำแก้วนะก็เลย ช้านะครับตอนนี้ก็ เย็นนะก็มี นี่นะครับพนักงานนะครับมาช่วยส่งปู่คำแก้วกลับบ้านด้วยนะปู่คำแก้วเพิ่งทำงานได้ ยี่สิบวันเองนะครับยี่สิบวันเริ่มทำงานเมื่อวันที่หนึ่ง ก็วันนี้ครบ ยี่สิบวันวันนี้ ปู่คำแก้วก็ ล้มนะครับนอน หลับนะแบบ ไม่ทุกข์ทรมาน พนักงานทุกท่านก็มาส่งเสื้อสีส้มนะครับส่ง ปู่คำแก้วกลับบ้านกลับสุรินทร์กัน พี่ควานนะที่ดูแลปู่คำแก้วก็มี นำต้นอ้อยนำนำ น้ำส้มเหล้ามาเส้น ขอขมาปู่คำแก้วบอก ส่งปู่คำแก้วกลับจังหวัดสุรินทร์นะไปเพื่อที่จะไปทำบุญก็ไป ฝังน้ำทำบุญที่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวมา ดูนะครับเครนดูไปแล้วเหมือนจะเล็กไปนะครับมาดูกันว่าจะ ยกปู่คำแก้ว ขึ้นหรือเปล่า ครับสาเหตุที่ปู่คำแก้วนะนอน อ่า หลับนะนอนหลับ สิ้นลมไปนะก็ สาเหตุแรกก็อาจจะ อายุเยอะนะปู่น่าจะอายุเยอะเพราะว่าช่วง ห้าโมงหลังจากเลิกงานเมื่อวานช่วงเย็นนะห้าโมง ปู่คำแก้วก็กินน้ำกินหญ้าอาหารปกติ พอ ประมาณตีสามนะพี่ควานบอกว่าลุกมาดูตีสามก็เห็นปู่คำแก้วนอน นอนอยู่นะก็ไม่ไม่เอะใจไม่แปลกใจนะที่ปู่คำแก้วนอนนะก็เลย คิดว่าปู่คำแก้วน่าจะนอนนะ แต่พอตื่นรุ่งเช้าขึ้นมามาดูปู่คำแก้วยังนอนอยู่ที่เดิมนะพี่ควานก็เลย เดินเข้ามาดู นะจึงรู้ว่าปู่คำแก้วสิ้นลมแล้ว ก็ได้แจ้งกับเจ้าของนะของปู่คำแก้วเพราะว่า เจ้าของของปู่คำแก้วไม่ได้อยู่นะไม่ได้อยู่ด้วยต้องไปทำงานที่อื่นนะอีกหา งานอีก ที่หนึ่งอีกทางหนึ่งนะก็เหลือเฉพาะ พี่ควานผู้ดูแล เจ้าของของปู่คำแก้วก็รออยู่ที่บ้านนะรออยู่ที่บ้าน ทางนี้ก็ ให้ พี่ควานนะผู้ดูแลจัดการเรื่อง ย้าย ปู่คำแก้ว กลับบ้านกลับจังหวัดสุรินทร์ ยก ขึ้นแล้วนะครับปู่คำแก้ว ก็ให้เดินทาง สู่ภพภูมิที่ดี กลับไปอยู่ที่ บ้านเรานะปู่คำแก้วกลับไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ เจ้าของก็รออยู่ที่บ้านนะรออยู่ที่บ้าน ก็สงสารนะครับสงสารทั้ง ทั้งช้างและก็พี่ควานด้วยนะก็มาอยู่นะรองานเป็นเดือนนะสำหรับปู่คำแก้ว เพราะว่า ตอน เดินทางมาปู่คำแก้ว ก็ ทรุดโทรมนะ เพราะว่าอายุมากแล้วนะในการเดินทางไกลแต่ละครั้งก็ จะปวดเมื่อยนะปู่คำแก้วเดินแบบ ปวดกระดูกกระเดี่ยวนะกว่าจะฟื้นตัวก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เพิ่งได้ ทำงานทำได้ยี่สิบวันนะครับครบยี่สิบวันวันนี้ครับปู่คำแก้วก็ล้ม ในการทำงานของปู่คำแก้วที่ปางช้างระยองปู่คำแก้วไม่ได้ทำงานหนักแล้วก็ไม่ได้ อ่า ทำงานเกินกำลังนะปู่คำแก้วก็ ทำงานเก้าโมงนะครับแค่ยืน ทานผลไม้นะครับ ยืนทานผลไม้อยู่ใน คอกนะครับ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปนะป้อนผลไม้แค่นั้นเองปู่คำแก้วไม่ได้ ใส่เก้าอี้ที่นั่งนะครับ เดินทัวร์นะครับปู่คำแก้วอายุมากแล้ว แต่ก็เนื่องจากอาจจะ อายุไขนะครับของปู่คำแก้วมาถึงแค่นี้จริงๆก็ขอให้คุณปู่ ปู่คำแก้วนะครับสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ กลับสู่ดาวช้างขอให้ปู่คำแก้ว ไปนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับไปทำบุญนะครับทำ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ขอให้ปู่คำแก้ว กลับนะครับคืนสู่ดาวช้างนะครับแล้วก็ แสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของปู่คำแก้วด้วย รถสิบล้อก็รอบรรทุกปู่คำแก้วอยู่ฝั่ง หน้างานนะครับที่ปางก็ต่าง มา ส่งปู่คำแก้วขึ้นรถ เดี๋ยวจะ บรรทุกนะปู่คำแก้ว ไปถ่ายขึ้นสิบล้อนะครับอีกครั้งหนึ่ง โอ้นะครับเครน คันนี้ ยกปู่คำแก้วขึ้น สบายๆเลย ส่งปู่คำแก้วกลับจังหวัดสุรินทร์ ขาหลังเข้าก่อน พี่ควานนะพี่ควานเป็นคนดึง อยู่ข้างล่าง พี่ควานของปู่คำแก้ว
โอ้ยโอ้ยซ้ายโอ้ยซ้าย
ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะปู่คำแก้วนะขอให้ กลับสู่ดาวช้าง
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
รู้สึกว่าปู่คำแก้วจะใหญ่กว่ารถ ส่งปู่คำแก้วนะขึ้นรถนะครับ สู่ภพภูมิที่ดีเด้อปู่คำแก้ว
ไม่ได้ได้ไม่ได้
ส่งปู่คำแก้วกลับบ้านจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับรถสิบล้อแล้วก็ติดเครื่องแล้วนะครับส่งปู่คำแก้วกลับ จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่โศกเศร้าอีกวันหนึ่ง ได้ มีช้างล้มนะที่ปางช้างระยอง ครับส่งปู่คำแก้ว ส่งปู่คำแก้วกลับบ้านนะครับขอให้ปู่คำแก้วนะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับแล้วก็ ไปถึงจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ ทำบุญทำกุศลนะให้ปู่คำแก้วนะกลับสู่ คืนสู่น้ำดาวช้างนะขอให้ปู่คำแก้วนะสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ไปแล้วนะครับ ส่งปู่แก้วกลับบ้านกลับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อที่จะไปทำบุญทำกุศลนะครับ แล้วก็ฝังนะปู่คำแก้วไว้ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ